เธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ หนทางเดินที่มีขวากหนามถ้าเธอหนาวถอยไปฉันคงเดิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ ส่งเป็นแสงสีทอง ประจำทดลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนทานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแห่งความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
ครับก็ สวัสดีท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับในในธีมนี้นะครับ เพราะว่า ผู้ท่านผู้อำนวยการของเราเนี่ย ท่านบอกว่าไม่รับของขวัญจากบุคลากรใช่ไหมครับ ท่านก็เลยบอกว่าอยากที่จะ อยากที่จะ นำปัจจัยนะครับไปทำบุญทีนี้ในช่วงเดือนตุลาเนี่ย ก็จะเป็นเทศกาลที่ออกพรรษาใช่ไหมครับ แล้วก็เทศกาลแห่งการ ทอดกฐินนะครับ พวกเราทั้ง ทั้งร้อยหกสิบชีวิตหรือว่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบชีวิตเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะ ตั้งเป็นกองบุญนะครับ เพื่อให้มอบให้กับท่านผู้อำนวยการนะครับ ได้ไปถวาย ในช่วงเทศกาลกฐินนะครับ แล้วทุกเราพวกเราทุกคนเนี่ยก็ปรารถนาดีให้ท่านผู้อำนวยการนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาเก้านานๆนะครับผมแล้วก็ ทุกคนก็ พร้อมที่จะ ในลักษณะพร้อมที่จะปฏิบัติตัวหรือว่าปฏิบัติตนนะครับตาม ตามกรอบที่เราได้ได้ยึดตามระเบียบไว้นะครับวันนี้ก็เป็น คุณงามความดีที่ ที่พวกเราทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชีวิตนะครับได้ ได้ปฏิบัติไว้นะครับในโอกาสนี้ก็ ก็จะมอบ ปัจจัยนะครับเพื่อมอบให้กับท่านผู้อำนวยการนะครับนำไปทำบุญในช่วงเทศกาลกฐินนะครับ
ใครเกิดอีกวะ ใครเกิดวะ เออ
ขอบคุณมากเหลือยี่สิบวัน เหลือที่ยี่สิบวันเกิดนะครับ
โอ้โหเลยยี่สิบวัน
ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่กล่าวไปแล้วคือทุกท่านตั้งแต่รองผู้บัญชาการรองมาจนถึง